สวัสดีค่ะ ออยนะคะ วันนี้ก็เจอเจอกันอีกแล้วเนาะ ตอนนี้ก็จะมีหลายคนเลยชอบถามว่า เฮ้ย ออยไปทำอะไรมา ทำไมขาวขึ้น ทำไมแบบใสขึ้น วันนี้ก็จะมาบอกความลับที่ไม่เคยบอกใคร แต่ว่ามาบอกให้ทุกคนรู้พร้อมๆกันนะคะ ออยก็ทานคอลลาเจนตัวหนึ่งคือตัวนี้นะคะ ตอนนี้มีชื่อว่า Colla Colla Collagen Gluta Berry Plus ชื่อมันยาวมากนะคะ เราเรียกสั้นๆว่า Colla Colla สำหรับคอลลาเจนตัวนี้นะคะ ออยทานไปสักประมาณ สิบสี่ วัน สองอาทิตย์เนี่ยเราเห็นผลเลยนะคะ ในกล่องหนึ่งเนี่ยก็จะมีทั้งหมด สิบซองบรรจุสิบซองนะคะในหนึ่งกล่องนะคะสำหรับคอลลาเจนตัวนี้นะคะเอ่อก็จะมีการนำเข้านะมาจากผู้ผลิต รายใหญ่ในประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะ มั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะสำหรับคอลลาเจนตัวนี้นะที่เป็นคอลลาเจนนำเข้าค่ะและแน่นอนนะคะว่าในนี้ก็จะมีซองเป็นสองซองนี้เนาะสิบซองนะคะ แต่ตอนนี้มันเหลือน้อยแล้วอะ่ะ เพราะว่าอร่อยแล้วก็ ขาวด้วยนะคะ สำหรับในซองหนึ่งนะคะสำหรับ ตัวนี้นะคะ Colla Colla เนี่ยเขาก็จะไม่ได้มีแค่คอลลาเจนอย่างเดียวนะ ก็จะมีพวกคอลลาเจน เอ่อแอลกลูตาไทโอนวิตามินซีนะคะสารสกัดจากเมล็ดองุ่นสารสกัดจากเปลือกสน ไลโบซีนนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยทำให้แบบว่าผิวขาวกระจ่างใส ที่สำคัญนะคะคอลลาเจนเนี่ยก็จะเป็นคอลลาเจนเปปไทด์ไดเปปไทด์ไตรเปปไทด์ก็มีด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยในการเรื่องของการ ดูดซึมนะคะ ก็มากถึงสามเท่ามากกว่าสามเท่าเอาง่ายๆอย่างนี้ดีกว่านะสำหรับคอลลาเจนตัวนี้ และที่สำคัญนะคะ เขาก็ได้งานวิจัยนะมาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ บอกว่า เวลาที่คนเราเนี่ยทานคอลลาเจน ไม่จำเป็นที่ต้องทานเป็นหมื่นมิลลิกรัมเนาะวันหนึ่งอัดเข้าไปสองหมื่นอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่จำเป็นเรา เราควรที่จะทานประมาณสัก สองพันห้าร้อยถึงห้าพัน ก็เพียงพอแล้ว คือมันจะเป็นปริมาณที่ร่างกายเราเนี่ยดูดซึมไปพอดีนะคะ แล้วก็ไปใช้เนาะมันจะไม่เป็นการแบบสิ้นเปลืองเปล่าๆเหมือนแบบเราทานไปแล้วแบบดูดซึมไม่พออย่างเงี้ยก็จะเสียเปล่าๆนะคะ แน่นอนนะคะสำหรับ คอลลาเจนตัวนี้นะคะ กลิ่นไม่เหม็นไม่คาวด้วย เพราะว่าเขาจะมีสารสกัดจากผลเบอร์รี่ทั้งสามเบอร์รี่เลยนะคะ จะมีพวกเอ่อนี่เลยบลูเบอร์รี่ราสเบอร์รี่แล้วก็แคนเบอร์รี่นะคะนี่ก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะคะ สำหรับคอลลาเจนตัวนี้นะที่ออยทานเนี่ยรู้สึกว่าประมาณ จริงๆเนี่ยประมาณสิบสี่วัน แต่ว่าของออยเนี่ยโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยก็ประมาณสักอาทิตย์กว่าๆก็เห็นแล้วนะคะ แล้วก็เคล็ดลับในการทานนะคะ แนะนำว่าให้ทานตอนท้องว่างเนาะ เช้า หนึ่งแก้วเย็นหนึ่งแก้วเอ้ยก่อนนอนหนึ่งแก้วนะคะแล้วก็ชงกับน้ำแล้วจะเป็นน้ำเย็นหรือน้ำธรรมดาก็ได้นะคะตัวนี้ก็ทานง่ายมากๆเลย นะคะเอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากขาวอยากใสนะคะก็ขอให้เราไปลองซื้อกันนะคะสำหรับ Colla Colla Collagen ตัวนี้นะคะรับรองว่าขาวใสแน่นอนแล้ววันนี้นี่เลยเราจะมาดื่มโชว์กันเลยนะคะจะเป็นสีม่วงๆอย่างนี้ตอนนี้เราอยู่สเวนเซน อืม รสชาติอร่อยด้วยนะคะแล้วก็ไม่เหม็นด้วยที่สำคัญนะคะเพื่อนๆเนี่ยคนไหนที่อยากขาวใสนะคะอยาก ผิวเปล่งปลั่งนะก็อย่าลืมไปหาซื้อกันนะคะสำหรับ Colla Colla Collagen กลูต้าเบอร์รี่พลัสค่ะสำหรับตอนนี้นะคะเดี๋ยวออยจะไปทานไอติมแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวคราวหน้ากลับมาเจอกันอีกนะคะมีอะไรเคล็ดลับดีๆเนี่ยอย่าลืมมาบอกต่อนะคะและถ้าเกิดออยมีเนี่ยรับรองเลยว่าบอกต่อแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอมี่ อเมริจาคอบค่ะ วันนี้มี่ก็จะมาถ่ายแบบนะคะ ก็มีเคล็ดลับเร่งด่วนแบบจัดเต็มจะมาบอกค่ะ Colla Colla Gluta Complex ก็จะเป็นตัวคอลลาเจนที่ทำให้ผิวขาวกระจ่างใสได้อย่างรวดเร็วค่ะ เป็นคอลลาเจนเปปไทด์ชงดื่มรสทับทิมนะคะ ซึ่งนำเข้าจากผู้ผลิตอันดับหนึ่งในประเทศญี่ปุ่นค่ะ มี่จึงมั่นใจในคุณภาพและ New Technology ในการผลิตคอลลาเจนค่ะ ซึ่งสกัดได้เป็นคอลลาเจนไดเปปไทด์ชนิดพิเศษ ทำให้ดูดซึมผิวได้เร็วกว่าปกติเป็นเท่าตัวค่ะ
สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่
ศูนย์ เก้า สี่ สี่ สาม ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แปด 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 เก้า